รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเรียนวิชาการพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคงระดับมัธยมศึกษาตอนปลายของสำนักงานกศนจังหวัดพิจิตรครับ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ คุณครูชื่อยุทธภูมิทองสวง เป็นคุณครูวิชาการพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง มาจากกศนอำเภอทับคอครับ วันนี้เรามาจะจะมาเรียนในวิชาการพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง เราจะมาดูกันว่าวิชาการพัฒนาอาชีพมีความมั่นคงเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไร และมีความสำคัญต่อชีวิตเราอย่างไรนะครับ มีใครทราบหรือไม่ว่าทำไมเราถึงต้องเรียนวิชาการพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง ถ้าไม่ทราบเราจะได้เรียนในวันนี้ครับ ก่อนอื่นเราจะมาเรียนว่า ทำไมเราถึงต้องเรียนวิชาพัฒนาอาชีพมีความมั่นคง ในส่วนของเนื้อหา แผนการการผลิตคืออะไรครับ เรามาดูผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนะครับ ข้อหนึ่งคืออธิบายคุณลักษณะผลผลิตหรือการบริการนะครับ ข้อสองคือสามารถวิเคราะห์ทุนปัจจัยการผลิตหรือการบริการนะครับ ข้อสามคือการจัดทำแผนการผลิตหรือการบริการนะครับ ข้อสี่คือกำหนดแผนกิจกรรมการผลิตนะครับ ข้อห้าคือพัฒนาระบบการผลิตหรือการบริการนะครับ ส่วนเรื่องที่หนึ่งคือการกำหนดคุณภาพผลผลิตหรือการบริการนะครับ ก็คือซึ่งมีการกำหนดทิศทางเป้าหมายกลยุทธ์การตลาดแล้ว ดังนั้นในการในหน่วยงานในหน่วยนี้จะเป็นการกำหนดคุณภาพผลผลิตหรือการบริการให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ขึ้นอยู่กับกลุ่มเป้าหมาย คือลูกค้าเป็นกลุ่มใด วัยใด เพศใด อาชีพใด และมีระดับการศึกษา ใดนะครับ คุณภาพของ ความหมายของคุณภาพเนี่ยแบ่งออกเป็นสองลักษณะคือคุณลักษณะตามหน้าที่ หน้าที่ก็คือประสิทธิภาพของการทำงาน ความเหมาะสม ส่วนข้อที่สองคือคุณลักษณะตามคุณลักษณะตามลักษณะภายนอกก็คือรูปร่าง สวยงาม สีสัน กับการใช้งานและความเหมาะสมกับการใช้งานนะครับ ขั้นตอนการกำหนดคุณภาพเนี่ยการกำหนดคุณภาพของสินค้าและบริการเนี่ยมีขั้นตอนการดำเนินการสามขั้นตอนด้วยกันนะคือ ข้อหนึ่งก็คือการศึกษาความต้องการของผู้ใช้สินค้าและบริการอย่างกว้างขวางและ ครอบคลุมผู้ซื้อนะครับ หรือผู้ใช้บริการที่มีความหลากหลายนะครับ ข้อสองคือการออกแบบผลิตภัณฑ์หรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้สอดคล้องกับความต้องการที่ศึกษามาอย่างจริงจังนะครับ ข้อสามคือจัดระบบการผลิตและควบคุมการผลิตให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพนะครับ ส่วน การกำหนดคุณภาพการบริการนะครับ ก็คือการบริการเนี่ยหมายถึงการให้ความช่วยเหลือหรือการดำเนินการเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น การบริการที่ดีเนี่ยผู้รับบริการจะได้รับความประทับใจและชื่นชม องค์กรครับ ซึ่งเป็นสิ่งดีซึ่ง หนึ่งเป็นสิ่ง อันเป็นผลดีกับองค์กรของเรานะครับ เบื้องหลังความสำเร็จเกือบทุกงานเนี่ยมักจะพบว่าการบริการเป็นเครื่องมือสนับสนุนงาน ด้านต่างๆ เช่น งานประชาสัมพันธ์ งานบริการวิชาการนะครับ เป็นต้นนะครับ ดังนั้นการบริการที่ดีผู้รับบริการเกิดความประทับใจ เกิดภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กรนะครับ เรามาดูคุณภาพของงานบริการนะครับ หรือ Service Quality นะครับ ปัจจัยที่ชี้ คุณภาพของการบริการประกอบด้วยได้แก่นะครับหนึ่งคือสามารถจับต้องสินค้าได้นะครับสองคือความน่าเชื่อถือในที่นี้คือความถูกต้องในการคิดค่าบริการนะครับสามคือมีความรู้ผู้ให้บริการต้องที่มีคุณภาพต้องเป็นผู้มีความรู้นะครับสี่คือมีความรับผิดชอบห้าคือมีจิตใจงามครับ เรื่องที่สองในการวิเคราะห์ทุนปัจจัยการผลิตหรือการบริการเนี่ยคำว่าทุนนะหมายถึงการลงทุนในการดำเนินธุรกิจนะครับต้นทุนการผลิตหมายถึงทุนในการดำเนินกิจการแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันคือทุนคงที่นะครับทุนคงที่เนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นสองลักษณะด้วยกันคือหนึ่งคือทุนคงที่ที่เป็นเงินสดเนี่ยเป็นจำนวนเงินที่ต้องจ่าย ค่าดอกเบี้ยเงินกู้เพื่อนำไปใช้ในการดำเนินธุรกิจนะครับสองคือทุนคงที่ที่ไม่ใช่เงินสด ได้แก่พื้นที่อาคารสถานที่โรงเรือนรวมถึงค่าเสื่อมของเครื่องจักรนะครับ ในส่วนของทุนหมุนเวียนนะคือการที่ผู้ประกอบการจัดหาทุนเพื่อใช้ในการดำเนินการจัดหาสินทรัพย์หมุนเวียนเช่นวัตถุดิบในการผลิตหรือบริการวัสดุสิ้นเปลืองค่าแรง ค่าขนส่งค่าไฟฟ้าค่าโทรศัพท์เป็นต้นนะครับทุนหมุนเวียนสามารถแบ่งออกเป็นสองลักษณะคือทุนหมุนเวียนที่เป็นเงินสดสองคือทุนหมุนเวียนที่ไม่เป็นเงินสดก็ได้แก่ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเป็นค่าแรงงาน ในครัวเรือนส่วนใหญ่ในการประกอบธุรกิจธุรกิจจะจะไม่นำมาเป็นเงินทุนจึงไม่ทราบถึงข้อมูลการจัดลงทุนที่ชัดเจน สามคือเรื่องที่สามคือการกำหนดเป้าหมายการผลิตหรือการบริการเป้าหมายของการผลิตหรือการบริการแบ่งออกเป็นสี่สี่หัวข้อด้วยกันคือหนึ่งการกำหนดคุณ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายให้ชัดเจนสองคือเสริมสร้างส่วนผสมทางการตลาดสามคือคำนึงถึงสภาวะแวดล้อมที่ควบคุมไม่ได้สี่คือสามารถตอบคำถามต่อไปนี้ได้ทุกข้อนะครับ ในส่วนของลูกค้าเนี่ยประกอบด้วยหนึ่งใครคือกลุ่มลูกค้าเป้าหมายสำหรับผลผลิตที่ผลิตขึ้นหรือการบริการสองคือลูกค้าเป้าหมายดังกล่าว อยู่ณที่ใดสามคือในลักษณะของลูกค้าเหล่านี้ซื้อผลผลิตหรือบริการได้จากที่ใดสี่คือลูกค้าซื้อผลผลิตหรือการบริการบ่อยแค่ไหนห้าอะไรคือสิ่งจูงใจที่ทำให้ลูกค้าเหล่านี้ตัดสินใจใช้บริการหกคือลูกค้าใช้อะไรหรือทำไมลูกค้าถึงใช้ผลผลิตหรือบริการของเราเจ็ดคือลูกค้าเหล่านี้ชอบหรือไม่ชอบผลผลิตหรือบริการอะไรที่เรามีอยู่บ้าง ในส่วนของผลผลิตหรือการบริการเนี่ยประกอบด้วย หนึ่ง คือลูกค้าเนี่ยต้องการผลผลิตหรือบริการอะไรครับ สอง คือลูกค้าอยากจะให้มีผลผลิตหรือบริการในเวลาใด สาม คือเฉพาะการบริการควรตั้งชื่อว่าอะไร อะไรเป็นสิ่งดึงดูดให้ได้ผลดีที่สุดนะครับ นอกจากผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องคำนึงถึง และพิจารณาถึงความเป็นไปได้นะครับ แล้วก็แรงงานต้องใช้แรงงานมากน้อยเท่าใด เงินทุนเนี่ยต้องใช้เงินทุนมากน้อยเพียงใด อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างจำนวนเท่าไรเพียงพอหรือไม่ หรือไม่เพียงพอจะทำอย่างไรนะครับ วัตถุดิบที่เป็นสิ่งสำคัญมาก พิจารณาว่าจะจะหาซื้อวัตถุดิบจากที่ใดราคาเท่าไหร่และหาได้จากแหล่งไหน จะได้ใช้ โดยวิธีใดนะครับ สถานที่ ให้มีความเหมาะสมสะอาดเดินทางสะดวกเป็นหลักนะครับ ส่วนเรื่องที่สี่นะคือการกำหนดแผนกิจกรรมการ ผลิตนะครับ เพื่อพัฒนาอาชีพ เป็นการกำหนดกิจกรรมที่เกี่ยวกับการขยายอาชีพ เช่นการเปิดร้านค้า ขายหลายร้านขายข้าวแกงสาขาที่สองต้องดำเนินการกิจการอะไรบ้าง ดังตัวอย่างคือจัดหาหนึ่งคือจัดหาทำเล จัดหาเตรียมสถานที่อุปกรณ์ ศึกษาเกี่ยวกับเมนูอาหารใหม่ๆ เปิดร้านอาหารหรือจัดการลูกค้านะครับ สิ่งที่สำคัญ ยิ่งต่อการขยายอาชีพคือการตัดสินใจโดยมีแนวโน้มในการดำเนินการดังนี้นะครับ หนึ่งคือตรวจสอบตัวเองว่า เพื่อให้รู้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเกี่ยวกับการลงทุนเงินทุนเครื่องมืออุปกรณ์วัตถุดิบและสถานที่นะครับ สองคือสำรวจ สภาพแวดล้อมเป็นการตรวจสอบคุณข้อมูลภายนอกเกี่ยวกับการ ประเภทเดียวกันใน ชุมชนและความต้องการของลูกค้าในท้องถิ่นนะครับ การดำเนินการตามข้อหนึ่งและข้อสองเนี่ยเป็นการศึกษาข้อมูลเพื่อระบุถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและแก้ไขนะครับ สามคือการกำหนด ทางเลือกหลังจากสามารถกำหนดปัญหาได้แล้วเพื่อให้ได้เพื่อให้การวางแผนมีความชัดเจน เจ้าของธุรกิจต้องตัดสินใจเพื่อพิจารณาหาทางเลือกเพื่อให้ได้ทางเลือก ทาง หลายทางเลือกนะครับสู่การปฏิบัติ สี่ คือการประเมินทางเลือกนะครับเพื่อสามารถกำหนดทางเลือกได้หลากหลาย เพื่อให้ได้ทางเลือกสู่การปฏิบัติที่เหมาะสมที่สุดในการวางแผนกลยุทธ์ของการตลาดเนี่ยประกอบการพิจ ผู้ประกอบการเนี่ยต้องพิจารณาประเมินทางเลือกในแต่ละวิธีนะครับเพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมายให้ดีที่สุดนะครับ ห้า คือการตัดสินใจในการ เลือกหลายทางเลือกในการตัดสินใจสามารถใช้หลักสี่ประการในการตัดสินใจคือหนึ่งประสบการณ์นะครับสองก็คือ การทดลองสามคือปัจจัยหรือการวิเคราะห์ สี่คือการตัดสินใจเลือกนะครับ หกคือกำหนดวัตถุประสงค์ เป็นการกำหนดเป้าหมายของการดำเนินงานว่าต้องการให้เกิดอะไร เจ็ดคือพยากรณ์เหตุการณ์ในอนาคต แปดคือกำหนดแนวทางการปฏิบัติ เป็นการกำหนดรายละเอียดขั้นตอนการปฏิบัติว่าจะทำอย่างไร เก้าคือการประเมินแนวทางการปฏิบัติ ที่วางไว้เป็นการตรวจสอบความสมบูรณ์ของแผน กิจกรรมนะครับ สิบคือทบทวนและปรับแผน เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงและผลลัพธ์ไม่เป็นไปตาม ที่วางไว้นะครับ เรื่องที่ห้าคือการพัฒนาระบบการผลิตหรือการบริการเนี่ยเพื่อให้ธุรกิจมีความก้าวหน้าและความมั่นคงเนี่ย ผู้ประกอบการนะต้องคำนึงถึง พัฒนา ระบบการผลิตหรือการบริการอย่างต่อเนื่องสามารถดำเนินการได้ดังนี้นะครับ คือหนึ่งก็คือลักษณะการผลิตและการให้บริการหมายถึงสภาพของแหล่งให้บริการที่ดี ที่ผู้ใช้บริการสามารถสัมผัสจับต้องได้นะครับ สองคือ ความไว้วางใจหมายถึงความสามารถในการนำเสนอผลผลิตหรือการบริการตาม คำมั่นสัญญาที่ให้ไว้อย่างตรงไปตรงมาและถูกต้องนะครับ สามคือความกระตือรือร้นหมายถึงการแสดงความเต็มใจที่จะช่วยเหลือและพร้อมที่จะให้บริการผู้ให้บริการอย่างเต็มอย่างทันทันทันท่วงทีและเต็มใจนะครับ สี่คือความเชี่ยวชาญหมายถึงความรู้ความสามารถในการปฏิบัติ งานบริการที่รับผิดชอบอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ห้าคืออัธยาศัยที่นอบน้อมหมายถึงความเป็นมิตรไมตรี ความสุภาพนอบน้อมเป็นกันเองนะครับ หกคือให้เกียรติ ผู้อื่นจริงใจมีน้ำใจและเป็นมิตรของผู้ปฏิบัติงานผลผลิตและบริการนะครับ เจ็ดคือความน่าเชื่อถือหมายถึงความสามารถในด้าน การสร้างความเชื่อมั่นด้วยความซื่อสัตย์ของผู้ประกอบธุรกิจ แปดคือความปลอดภัย ความปลอดภัยเนี่ยหมายถึงสภาพที่ปราศจากปราศจากอันตราย ความเสี่ยงภัยและปัญหาต่างๆ เก้าคือการเข้าถึงบริการเนี่ยหมายถึงการติดตามการติดต่อเพื่อการซื้อผลิตภัณฑ์หรือบริการด้วยความสะดวกไม่ยุ่งยาก สิบคือการ ติดต่อสื่อสารหมายถึงความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์และความสื่อความหมาย ชัดเจนใช้ภาษาที่ง่าย และรับฟังความคิดเห็นของผู้รับบริการ สิบเอ็ด คือความเข้าใจของลูกค้าเนี่ยหมายถึงความความพยายามในการค้นหาทำความเข้าใจกับความต้องการของผู้ใช้บริการและให้ความสำคัญตอบสนอง ความต้องการของผู้ใช้บริการโดยทันทีนะครับ คุณภาพของการผลิตหรือการบริการเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ประกอบธุรกิจต้องรักษาระดับคุณภาพและและพัฒนาระดับคุณภาพการผลิตหรือการบริการเนี่ยให้เหนือ คู่แข่งโดยเสนอคุณภาพการผลิตหรือการบริการเนี่ย ที่ลูกค้าคาดหวังหรือเกินกว่าสิ่งที่ลูกค้าคาดหวังไว้เสมอนะครับ
ครับวันนี้ครูก็จะมีแบบฝึกหัดท้ายบทให้นักศึกษาทำกันนะครับ ประกอบด้วยข้อหนึ่งนะครับ ปัจจัยที่สามารถบ่งชี้คุณภาพของการบริการประกอบด้วยอะไรบ้างครับ มีเวลาให้นักศึกษาทำ ข้อสอบในคำถามนะครับหนึ่งนาทีนะครับ ได้คำตอบหรือยังครับเด็กๆครับ เรามาเฉลยกันเลยว่าปัจจัยที่สามารถบ่งชี้คุณภาพของการบริการเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างครับหนึ่งคือ ความสามารถจับต้องได้ครับสองความน่าเชื่อถือสามมีความรู้ ผู้ให้บริการเนี่ยที่มีคุณภาพต้องเป็นผู้มีความรู้สามารถอธิบายได้ครับสี่คือมีความรับผิดชอบ เรามาดูข้อที่สองกันเลยนะครับว่าทุนหมุนเวียนเนี่ยคืออะไรและสามารถแบ่งออกเป็นกี่ประเภท ให้เวลานักศึกษาอีกหนึ่งนาทีนะครับในการคิดหาคำตอบ คิดได้ไหมครับ ครับเรามาเฉลยกันนะครับว่า ทุนหมุนเวียนคืออะไรและสามารถแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะครับทุนหมุนเวียน ก็คือวัตถุดิบในการผลิตหรือการบริการเนี่ยประกอบด้วยวัสดุสิ้นเปลืองค่าแรงค่าขนส่งค่าไฟฟ้าหรือค่าโทรศัพท์นะครับสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันคือทุนหมุนเวียนที่เป็นเงินสดและก็ทุนหมุนเวียนที่ไม่เป็นเงินสดนะครับเรามาดูข้อต่อไปเลยนะครับ ข้อที่สามคือความน่าเชื่อถือในการในด้านการพัฒนาระบบการผลิตหรือการบริการหมายถึงอะไรครับ เด็กๆตอบได้ไหมครับ อ้าวให้เวลาอีกหนึ่งนาทีในการคิดหาคำตอบครับ คิดได้ไหมเอ่ยอ้าวเรามาดูเฉลยกันเลยครับ ความน่าเชื่อถือในด้านการพัฒนาระบบ การผลิตหรือการบริการเนี่ยหมายถึงอะไรก็คือความสามารถในด้านการสร้างความเชื่อมั่นด้วยความซื่อสัตย์ของผู้ประกอบ ธุรกิจนั่นเองนะครับมาดูข้อที่สี่นะครับ ความเข้าใจลูกค้าหมายถึงอย่างไรครับ ให้เวลานักศึกษาทำอีกหนึ่งนาทีครับ คิดได้ไหมคิดได้ไหมเอ่ย อ้าวเรามาดูคำตอบกันนะครับว่า ความเข้าใจของลูกค้าเนี่ยหมายความว่าอย่างไรก็คือความพยายามในการค้นหาและความเข้าใจความต้องการของผู้ใช้บริการและให้ความสำคัญ ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการโดยทันทีนั่นเองนะครับ ครับสรุปสรุปวันนี้เราเราได้เรียนรู้อะไรไปกันไปบ้างนะครับ ข้อหนึ่งก็คือการกำหนดคุณภาพผลผลิตหรือการบริการ ข้อสองคือการวิเคราะห์ทุนปัจจัยการผลิตหรือการบริการนะครับ ข้อสามคือการกำหนดเป้าหมายการผลิต ข้อสี่คือการกำหนดแผนกิจกรรมการผลิตครับ ส่วนข้อที่ห้าคือการพัฒนาระบบการผลิตหรือการบริการนะครับสำหรับการเรียนในครั้งนี้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ในส่วนของ การเรียนในครั้งที่หนึ่งนะครับ และพบกันใหม่ในครั้งต่อไป
สุดท้ายนี้ฝากนักศึกษาฝากติดตามการเรียนการสอนในช่อง Chalawan NFE Channel ฝากติดตามดังนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ